สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการ TEerSer Channel และก็กลับมาในเกม Dragon Ball Legends นะครับผม ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าเวลาผมเจอโกฮังตัวนี้แล้วมันกินยากเหลือเกิน ด้วยความว่า skill พี่เขาเนี่ยก็เกรียนเอาเรื่องอยู่นะครับ นั่นไงผมว่าแล้วมันต้องเจอ ฝ่ายตรงข้ามนะครับมี UL 2 ตัวเป็นโกคูแล้วก็โกฮัง บอกได้เลยว่าเวลาเจอ 2 ตัวเนี้ยมันเป็นอะไรที่สาย combo ไม่ชอบเลย ผมคนนึงแล้วผมไม่ชอบเลย เนื้อเหนียวเคี้ยวยาก มาครับเพื่อนๆบรรยากาศเดิมๆเปิดหัวมาด้วยเบจิโต้บลู เจอกับโกคูในร่าง UL โอเค เปิดก่อนได้เปรียบครับ ไปแล้วต่อน่าจะต่อไม่ได้นะ โอเคผมหลอกรอหลอกก่อน นี่ยังไงโธ่โห อันนี้เนี่ย ฮ่าฮ่า ลวงเลยฮะ โอเคครับ เปิดก่อนได้เปรียบ และฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนลงมาแล้วฮะ เป็นการสวิตช์ตัวของโกฮัง โอเค ตอนนี้นะครับเราทะลวงเข้ามา นี่ไงสาย combo ไม่ชอบแบบนี้แหละ เวลาโดนขัดออกมาแบบนี้โอ้โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง มันก็ขึ้นให้ผมหลบแล้วนะ แต่ว่าผมหลบไม่ได้อะ มัน ตั้งแต่ปรับมาใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่ามัน เริ่มจะ หลบยากนิดนึงนะ โอเคโดนด้วย ไปเลยครับ อย่างน้อยก็ เอาเลือดมา ไปครับ ยาวๆลุยเลย เดี๋ยวไม่ทัน ยังไม่ตายนะ ปิ้ว ปิ้ว ขัด ปิ้ว <laughs> เฮ้ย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 โอ้เอามาทำไมเนี่ยฟิเซอร์เนี่ย ไม่ใช่ละไม่ได้ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน <laughs> มือบอลไงอย่ากด รอหลบนิดนึง โอเค ถ้าเราปล่อยให้เขา โอ้โห ดูดิ ขัดผมออกมาแล้วดึงการ์ดผมออกหมดมือเลย โอ้โอ้ แย่แล้ว ตายเลยปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เกือบ รอกันครับ โอเค ในจังหวะนี้เป็นการปะทะพลังและ โอ้โห โอ้โห เขากดเกือบแบบ เกือบเต็มหลอดอะ ผมตายเลยไหมเนี่ย ไม่ได้ Cover Change ไม่ได้ฮะ เรา Cover Change เป็น Strike Art แต่ยังได้อยู่ โอเค ไม่เป็นไร แพ้ทางในเรื่องสีไม่เป็นไร เราต้องปิดมันก่อนนะ มันเหนียว มันเคี้ยวยากตัวนี้เนี่ย ไปเลยครับผม ตานี้คงจะตายจริงๆแล้ว โอเค มา ยังเหลือตัวหนึ่งฮะ ไปเลยครับ ประมาทเกินไป ตามจริงแล้วการที่เราจะเข้าไปโจมตีแบบตรงๆแบบนั้น เราต้องมีจังหวะหลอกด้วยนะฮะ แบบนี้มันตีเข้านะ กดการ์ดฟ้าต่อไปเลย โอม โอเคฮะ จังหวะนี้เราต้องหาวิธีหลอกเขาฮะ พุ่งไปแล้วก็หลบ แล้วก็ขยับนิดนึง แล้วก็ ต่อการ์ดนะฮะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นการขยับหลอกให้เขาแบบ ขยับเหมือนจะหลบนะ แต่ว่าเราไม่ได้ตีไง มันเลยหลบไม่ได้ แล้วก็ดูจังหวะดีๆฮะ อย่าให้แอนิเมชันมัน ขยับไปจนสุด ไม่งั้นมันจะหลบเราได้นะ โอเคครับ ตานี้เราก็เก็บชัยชนะมาเป็นที่เรียบร้อยฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กันนะครับ ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากเลยนะครับ มาครับเพื่อนๆมาอยู่กันในตาที่2 ตานี้เราก็เจอเป็นโกฮังแล้วก็โกคู UL เหมือนเดิม แต่ว่าที่เปลี่ยนมาคือตัวละครของผมเปลี่ยนมานะฮะ เวจิต้าร่างนี้นะครับเป็นร่างที่ผมสุ่มมาได้ใหม่ เหมือนจะเป็นว่าเป็นร่างเก่านะ ผมก็ไปลองเล่นมาประมาณหนึ่งแล้วแหละ รู้สึกว่าตัวมันพิ้วดี เลยลองเอามากดแรงกันหน่อย มาครับ ลุยกัน ตัวแรกที่เราเจอเป็นโกฮัง ลูกพ่อ หลบก่อนนะฮะ รอแอนิเมชันขยับ โอเค ได้เล่นแล้ว ไปเลย ถ้าเป็นไปได้นะครับ เวลาผมเจอโกฮังตัวนี้ ผมอยากจะปิด damage ให้เร็วที่สุดนะ โอ้หลบก่อนนิดนึง แล้วก็เพิ่มเกียรติฮะ แล้วเราจะได้เปลี่ยนมาใช้ร่างฟิวชั่นกัน นี่แบบนี้ไปได้สวยนะ ยังไม่ตายดีฮะ ยังเหลืออยู่ แต่ว่าเขาสวิตช์มา Power Change ผม มาแล้วเบจิต้าผม โอเค ไปฮะ ลุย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  ตัวมันพิ้วดีฮะ ใช้ ability ยังเล่นอยู่ เปลี่ยนร่างเลยครับ เป็นซุปเปอร์ไซย่า แต่ว่าไม่มีการ์ดในมือเลยครับทุกคน โอ้โห แล้วผมโดนแล้วไง แบบนี้ต้อง เฮ้ย แป๊บนึง หลบได้ไหม ได้อยู่ รอ โอเค ไผ่ครับ โอ้โห power change แล้วก็แพ้ทางในเรื่องของสีด้วย แบบนี้ผมโดนชุดใหญ่แน่ ยังไง เปลี่ยนเลยดีไหม เฮ้ย เฮ้ย ยังขัดได้ ยังขัดได้ เราขัดท่าเขาได้ ยังไง โอ้โห ผมกดก่อนแท้ๆ กดมาครับ แต่ก็ใช้การ์ดได้ใบเดียวนะ แต่ยังเปลี่ยนมาเป็นเบจิต้า ปิดก่อนเลย ต้องปิด ต้องปิด โอเค ยังมีเวลาหายใจแต่หลบไม่ได้ แล้วเขาก็ไม่ปล่อย โอ้โห
させねえ。
ดูสิครับ สวิตช์ตัวยังไม่ได้เลย ถ้าไอ้2ตัวนี้มันอยู่ด้วยกันนี่ผมแบบโอ้โหแล้วโดนเต็มๆเลย ไม่ได้เล่นร่างฟิวชั่นแล้วครับทุกคน ถ้าไอ้2ตัวเนี้ยไอ้โกคูแล้วก็โกฮังถ้ามันอยู่ด้วยกันนะแบบ การต่อคอมโบมันอะไรที่ท้าทายสำหรับผมไปเลย เอ้า แล้วผมไปกดการ์ดเขียวเฉยเลย โอ้โห โอ้ อะไรวะ จังหวะนี้มันรั่วได้ไงเนี่ย มันต้องเป็นผมที่โดนดิ แล้วเขาก็ฟิวชั่นฮะ ที่จริงผมใจเสียไปแล้วเนี่ย <laughs> ใจเสียไปแล้วอ่ะแบบมันพลาดแล้วไง มันพลาดตอนกดการ์ดเขียวอ่ะ โอเคฮะ สวิตช์มาก่อน cover change ไม่ได้นะ เราต้อง cover change เป็น Strike Art โอ้โอ้โอ้ ยังไง ยังไง ถ้าเข้าก็รู้กัน เฮ้ย เข้าเฉยเลย หลบได้ฮะ เราพิ้วอยู่ โอเคไป แต่ว่าเลือดเขาก็ ยังไม่เท่าไหร่ มาครับ เพิ่มพลังกันหน่อย ยังหลบมาได้นะ กดการ์ดสวนเลยฮะ เขาไม่มีเกียร์หลบแล้ว อู้ ดูดิ ดู ดูเลือด ดูเลือด โอ้โห แรงเอาเรื่องอยู่นะ โอ้โห แล้วพุ่งเข้ามาแบบไม่คิด จังหวะหนึ่งหนึ่งฮะ ตัวแบกผมกับตัวแบกเขา
させねえぞ。
หลบทีนึง ตามสเต็ป Ultra Instinct แต่ว่าผมทะลวงเข้าไป ต่อด้วยการ์ดฟ้าเลย
させねえぞ。
หลบอีกทีนึง ยังไม่หมดหรอกเพื่อน มา จังหวะนี้ 954 ฮะ ยังชนะ เอ้า เสมอเฉยเลย
オラが通用しねえ。
หลบเก่งนะเราอ่ะ ยังไง ยังมีอะไรให้หลบอีกไหม โอเค
やりすぎちまったな。
ถือได้ว่า 2 เกมเมื่อกี้มันสุดเหวี่ยงไปเลยฮะ ได้สู้กับโกฮังแล้วก็โกคูที่ ผมหมั่นไส้มานาน <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกแบบ นอกเหนือที่ผมไม่ได้กดอัดคลิปนี่คือผมแพ้พวกมันตลอดเลยนะ ไอ้2ตัวนั้นน่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ